ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Automotive Pro Pedia ครับวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับจักรยานสามล้อสุดแกร่งสไตล์ทหารที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่สร้างมาเพื่อการใช้งานที่ทนทานหนักแน่น และพร้อมลุยทุกสถานการณ์กับรีวิวเต็มรูปแบบของจักรยานสามล้อรุ่น สองพันยี่สิบห้า U S Army ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแรงในแบบรถทหารกับความคล่องตัวของจักรยานยนต์ มาดูกันว่า ทั้งดีไซน์ สมรรถนะการใช้งาน และราคานั้นคุ้มค่าหรือไม่ เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ จักรยานรุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์บึกบึนสีเขียวลายพรางแบบด้านที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากขบวนทหาร ในสนามรบโครงสร้างใช้เหล็กกล้าเสริมแรงที่สามารถทนแรงกระแทก และสภาพอากาศที่เลวร้ายได้อย่างยอดเยี่ยมเฟรมใช้โครงเหล็กทรงกลมแบบเชื่อมพิเศษ ให้ความแข็งแรงและดูเท่ในเวลาเดียวกันด้านหน้ามาพร้อมโช้คอัพแบบยืดยาว พร้อมไฟหน้าเลดสองดวง สไตล์รถรบให้ความสว่างและรูปลักษณ์ที่ดุดันส่วนด้านหลังเป็นเบาะสามที่นั่งแบบสามล้อมีหลังคากันแดดกันฝน และประตูข้างเสริม ด้วยวัสดุไฟเบอร์กันกระแทกเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนทุกรายละเอียดถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง ในด้านของสมรรถนะรุ่นนี้ไม่ได้มาแค่หน้าตาอย่างเดียวครับ แต่มีพลังเครื่องยนต์ ที่น่าทึ่งมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด สามร้อย ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำแบบสูบเดียว ให้กำลังสูงสุด ประมาณ ยี่สิบแปด แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ หก สปีด พร้อมระบบส่งแรงบิดที่ตอบสนองได้ดีในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางลาดทางชัน หรือถนนในเมืองก็สามารถขับได้สบายเสียงท่อ ไอเสียคู่ดังลึกฟังแล้วรู้สึกถึงพลังแฝงในตัวรถระบบกันสะเทือนก็ทำได้ดีมาก ด้วยโช้คหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังคู่แบบเสริมแรงขับผ่านหลุมบ่อหรือทางขรุขระได้ โดยไม่สะเทือนพื้นที่ใต้ท้อง อ่องรถสูงถึง สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร พร้อมยางหนามแบบออฟโรดยึดเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพผิวอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถแนวนี้ครับ เมื่อพูดถึงภายในตัวรถเบาะคนขับสามารถปรับได้หุ้มด้วยผ้าพิเศษแบบกันน้ำ และกันร้อนใช้งานได้นาน โดยไม่อับชื้นแผงหน้าปัด เป็นแบบดิจิทัล เต็มระบบมี จี พี เอส เข็มทิศการตรวจสอบสภาพเส้นทางและเชื่อมต่อบลูทูธสำหรับการโทรแบบแฮนด์ฟรีสวิตช์ควบคุมต่างๆ มีไฟส่องสว่างและกันน้ำทั้งหมด แฮนด์บังคับหนามีด้ามจับยางให้ความกระชับและควบคุมง่าย ส่วนเบาะผู้โดยสารด้านหลังรองรับได้สองคนมีพนักแขนและที่วางเท้า พับเก็บได้มีที่เก็บของด้านท้ายที่ออกแบบมาเป็น modular สามารถใส่อุปกรณ์หรือสัมภาระได้ตามต้องการหลังคามีช่องระบายอากาศและสามารถติดตั้งผ้าปิดกันฝนเพิ่มเติมได้เหมาะสำหรับทุกฤดูกาล สำหรับราคาจำหน่ายรุ่นนี้มีให้เลือก สอง รุ่นคือรุ่นพื้นฐานสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Tactical Pro ที่มาพร้อมแผ่นเกราะเสริมไฟกลางคืนแบบ Night Vision และกล่องเก็บของขนาดใหญ่ราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าไม่แพงเลยถ้าเทียบกับความคุ้มค่าในระยะยาว เพราะคุณได้รถที่ทนทานใช้งานได้ในทุกสถานการณ์และดูแลรักษาง่าย แล้วรถคันนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้ที่ชอบการผจญภัยนักเดินทางสายลุยหรือแม้แต่เจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก ที่ต้องการรถบรรทุกของที่แข็งแรง และน่าเชื่อถือรวมถึงผู้ใช้งานในพื้นที่ห่างไกล หรือถนนไม่ดีที่ต้องการรถที่ทนทานและไม่จุกจิกรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ทั้งหมด ขอบคุณที่รับชมรีวิววันนี้นะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่า คุณอยากให้เรานำรถทหารหรือรถแกร่งรุ่นไหน มารีวิวต่อไปพบกันใหม่กับ Automotive Pro Pedia